สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ ชื่อวง Who Let the Dog Out ค่ะ
ใช่ค่ะ
เงียบกันหมดนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ชื่อจิ๊บค่ะ
จิ๊บค่ะ
<laughs> ชื่ออุ๋ยค่ะ แล้วก็อีกคนนึงค่ะ
และ The Guitar ของเรานะคะ
กิตติกีตาร์ปืนอ้อไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ดีไปค่ะนั้น
กาก
กากกีตาร์
กีตาร์ห่วย
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาร้องเพลงอะไรกันนะคะน้องจิ๊บ
ฟังเอาดีกว่า
วันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงเข้ากันไม่ได้นะคะของ Synchronize ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจพวกเรานะคะ พวกเรากำลังหัดเล่นอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าคิดนะคะว่าอันนี้โปรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
แป๊กครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ฟังเลยค่ะ
ฟังเลยค่ะ
เราไม่ให้กบติดเฟรมเลยอะ
ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธอ อยู่บนโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไป อยากจะไม่มัวมาอะไร แต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากจะทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอเดินอยู่บนทางแห่งความจริง แต่ว่าฉันเดินจากทุกสิ่ง สู่ความฝันที่มันแสนไกล โอบกอดคนที่เคยอยู่เคียงกาย บอกคำล่ำลาผ่านทางใจ เธอคือรักเดียวที่ฉันมี อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
โซโล่หน่อยค่ะ โอ้โห
อินอินค่ะอิน
อินมาก
เหมือน professional นะคะแต่เปล่า
มือแป๊ะๆยังไงไม่รู้
โอเคกลับมานะคะ
สตินี้ยังอยู่กับตัวไหมเนี่ย หลุดไปแล้ว
อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ทั้งน้ำตาก็จะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ทั้งน้ำก็จะยอมรับว่าเราไปด้วยกันไม่ได้
คือที่เขาไม่ใช่อะไรมันบอกสติดีอยู่ไหมเนี่ย มันบอกกูสติดีอยู่
ก็จะยอมรับว่าเราไปด้วยกันไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ไปด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้
ก็ขอบคุณกับซิงเกิลแรกของเราครับที่เรา cover กันมาครับก็อยากให้ทุกคนกดไลค์ด้วยครับ dislike ก็ดีครับ
อย่ากด dislike
อยากให้ทุกคนติดตามนะคะเพราะว่าเราเป็นวงใหม่นะคะแล้วก็เพิ่งหัดเล่นนะคะอยากจะ
ก็จะอยากให้ทุกคนดูพัฒนาการของวงเราว่าจะลดต่ำลงหรือว่าจะสูงขึ้นนะ
ใช่ ใช่
แต่ที่สำคัญคือสติดีอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็
คุณสติยังดี
เพราะว่าอย่างอุ๋ยนี่ครับเคยอยู่เบเกอรี่มาก่อนนะครับขายขนมปังครับ
อย่างจิมนะคะเคยอยู่ค่ายรักมาก่อน
ค่ายรัก
ครีมอาบน้ำ
รักเล็กขโมยน้อยค่ะรักเล็กขโมยน้อย
รักเล็กขโมยน้อยแล้วคุณกบอะคะอยู่วงอะไรมาก่อนคะ
เอาอยู่วงสกูบาปาร์ตี้มาก่อนนะครับ
อ๋อ
เป็นนักดำน้ำ
คือชื่อวงดูอัปมงคลกันมากไม่มีใครอยู่วงนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะพบกับซิงเกิล2อีกเร็วๆนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่มีคนดูเราจะมาอีกครับ
โอเค